สวัสดีจ้ามาแล้วค่ะแม่รีบเก็บรีบกดเลยนะคะ วันนี้นะแม่น้ำมันหอมระเหยราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบสาม บาทเฉพาะในไลฟ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากได้ราคาดีๆแบบนี้คุณพี่กดหนึ่งเข้ามาได้เลยจ้ะนะคะ กดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่ขากดหนึ่งเข้ามาได้เลย วันนี้นะคะน้องจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นจ้านะคะ ราคาเดียวเลยแม่วันนี้นะคะจำนวนจำกัด ห้าสิบ ออเดอร์ใครอยากได้ราคาดีๆแบบนี้กดชำระเงินได้เลยอ่ะตะกร้าขึ้นมาแล้วคุณพี่ขานี่นะคะ ถ้าเกิดซื้อเป็นเซตราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวน้องเช็คให้เลยแม่ วันนี้นะคะ ถ้าเป็นเซตนะได้เครื่องพ่นอโรมาหนึ่งได้น้ำหอมหนึ่งนะคะ รวมกันสองชิ้นเนี่ยราคาเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พี่ๆกดในไลฟ์น้องตอนนี้ไปได้เลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นเลยลดไปเลยจ้ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุ้มมาก แล้วจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะคุณพี่ขาสามารถเลือกได้เลยนะ แต่ว่าต้องซื้อภายในตอนนี้นะคะชำระเงินภายในตอนนี้เลย ใครที่แบบว่าเออเพิ่มลงในรถเข็นอย่างเดียวนะคะ น้องบอกเลยไม่ทันเพื่อนแน่นอน เพราะว่าน้องจ๋าเนี่ยเปิดให้แค่ ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่เติมให้แล้วนะแม่นะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ย พี่ๆไปเก็บราคาเต็มได้เลย ราคาเต็มเนี่ยเครื่องพ่นอโรมาบวกกับน้ำหอมหนึ่งเซตราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ วันนี้กดตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท แต่สำหรับน้ำหอมนะคะ ใครที่มีเครื่องพ่นอยู่แล้วคุณพี่กดน้ำหอมอย่างเดียวได้เลย ราคาแค่ ยี่สิบสาม บาท น้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆเนี่ยกดไปเลยค่ะ สองกลิ่น สาม กลิ่นนะคะ จะไม่เสียค่าส่งเนาะนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามได้เลยนะคะ กดติดตามได้เลย มีคูปองให้สำหรับลูกค้าใหม่ด้วย ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ตัวนี้นะแม่ลูกค้าใหม่กดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้มีกลิ่นที่แบบให้เลือกหลากหลายกลิ่นมากๆเลยแม่กลิ่นไหนหอมสุดโอ้โหแม่หอมทุกกลิ่น เพราะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเนาะไม่เหมือนกัน แล้วแต่บ้านเลยว่าเออที่บ้านเนี่ยเป็นคนชอบกินแบบไหน แต่ถ้าในห้องนอนเนี่ยถ้าเกิดแบบเป็นสาวๆน้องจ๋าก็จะแนะนำลาเวนเดอร์กลิ่นมะลิกลิ่นพุดตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆกลิ่นเหมือนเวลาเราเข้าสปาเลยแม่ หอมสดชื่นทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายสุดๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มโสดชายโสดนะคะคุณพี่กดกลิ่น Ocean กลิ่นโคโลนได้เลยนะคะแล้วก็กลิ่นฮิลตันเป็นสามกลิ่นที่ยอดนิยมสำหรับหนุ่มโสดชายโสดเลยแม่นะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นเลยจ้านี่ คุณพี่ถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมคะมีค่ะนะคะ สามารถเลือกชำระเงินปลายทางได้เลย วันนี้คุณพี่ขาจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง แม่ไปเก็บคูปองกันได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณพี่จ๋าราคา flash sale ตะกร้าเนี่ยจะเต็มแล้วนะ น้องจำกัดให้แค่ ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ออกไปแล้วจ้ะโอ้ยสี่สิบห้า ออเดอร์แล้วค่ะคุณพี่ขาเหลือแค่ ห้า ออเดอร์สุดท้ายนะ ใครเพิ่มลงในรถเข็นอย่างเดียวรีบชำระเงินด่วนๆเลยนะคะ คุณพี่ขามีกลิ่นอะไรบ้าง กลิ่นฮิลตันค่ะแม่กลิ่นมะลิกลิ่นพุดกลิ่นแชงกิรานะคะกลิ่น ocean นะคะกลิ่นโคโรนกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะแปดกลิ่นเลยนะคะพี่ๆสามารถวางได้ทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนนะคะโดยแล้วก็รวมไปถึงห้องน้ำก็ได้ถ้าห้องน้ำใครที่แบบว่าเออมีกลิ่นแบบว่าไม่พึงประสงค์เนาะมีกลิ่นอับต่างๆตัวนี้เอาไปวางได้เลยจะวางก็ได้จะแขวนผนังก็ได้แล้วดีไซน์เครื่องพ่นเขาเนี่ยคือสามารถเข้ากับได้ทุกบ้านแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นแบบสีขาวเรียบหรูดูมีสไตล์แล้วราคาคุ้มมากๆคุณพี่ขาเครื่องพ่นอโรมาน้องมี ยู เอส บี สำหรับชาร์จให้ด้วยคุณพี่ขาเก็บไปได้เลยในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะวันนี้ได้ทั้งเครื่องพ่นหนึ่งร้อยสิบสี่บาทเท่านั้นค่ะได้ทั้งเครื่องพ่นแล้วก็น้ำหอมนะคะแล้วก็น้ำหอมอย่างเดียวถ้าใครมีเครื่องพ่นอยู่แล้วคุณพี่กดแค่น้ำหอมอย่างเดียวไปก็ได้ขวดละยี่สิบสามบาทเท่านั้นจากจากราคาเต็มแปดสิบสามบาทตะกร้านี้จะหมดแล้วนะใครยังไม่ชำระเงินชำระเงินด่วนๆเลยจ้า